ดูครับตอนนี้เรากำลังซอยหอมอยู่ครับผม
การได้สด มันสีเหลืองกันสิ
เวทโอตอน
บ่ ขาดรอเพียรอเพีย โอ้ยกูอยู่บ้านก็ได้หลายเลย
ว่ามันนะมันไป
เนาะ กูนะ
เนื้อเน้นๆครับผม เบิ่งครับเบิ่งซอยจุ๊ครับผม
เอาเดี๋ยว
ได้แล้วใช่ใช่แล้วใช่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 เลยเออ ใช่เปิดเจ้าเลย เอใส่หมดเลย พอเพียนเห็นว่าถุงเดียว
ใส่เพี้ยลงไปแล้วนะครับ ดู
สุดยอดเลย
ไปไหนกัน เราซื้อมาที่แปดเลย
บ่ขม
ดีเพิ่มเลย
ใส่เบิดขวด นี่เบิดแล้วเนาะ
ไปที่ผมไม่บ่
โอ้ยมีอันเพียปลอมเนาะ
มันบ่
เพีย
น้ำปลา
เพียที่เขาใส่ก่อน ใส่ก่อนใส่น้ำไม่เยอะ สุดยอด อร่อยเลย มาลองดูครับ
ฮะ
นี่ลอง
ใส่เอาแล้วครับอย่าลองแล้วนะครับผม นี่ไง
ผมเลยป่ะเลยป่ะ
ไปได้ปะ
นี่ดูเห็ดดู
มันตีมาทาวะ
ได้ป่ะ
เผ็ดบ่ปานใดเนาะ
มันแบบนี้
ใส่
มันแม่นพริกอ่อน
พี่กลับเลยเนาะ
เราก็เลยเอามา
บ่
พริกเว้ยพริกตั้งแต่พริกอ่อนแล้ว
ผมจะว่าพริกซุนบ่เคยไปซื้อหรอก มันก็พริกบ้านเขา
เอามาอันนึงเราซื้อแล้ว
นั่งเลยนั่งเลย
พริกผงอ่ะ
เออ
เบิ่งครับเบิ่ง 4 คูณ 100 ไปเลยครับผมจังหน่อย
โอเค
เบิ่งครับเบิ่ง
ข้าวขำจุแซ่บเลยนะ พี่ โอ้ขี่ยังค่าอยู่เลย
รู้บอกไว้
เกินใช่ปะ ตับเลยยังตับเลย ตับเลย
เจ้าคมดีวะ
ตับมีอยู่บ่
นี่คนน่ะ
เบิ่งครับตับครับ
ยำไหม ขอลองดูก่อน
รับตลกใหญ่เลยบ่
นี่เดียวเนี่ยมาถึง ถ้ามาถึงด้วย
อืม
ดังไหมเขาก็มีนะ เอาเลย ขอ
กินได้กินนอกกินได้ด้วยบ่
กินนี่วะนี่ไงนอกบ่
นอกเลยก็
นอกก็ได้
ซอยไปแล้วไปนั่งอยู่ข้างนอกก็ได้เนาะ
มันถึกเนาะ
โอเคเดี๋ยวใส่ เอาเลยนะ
เบิ่งครับเบิ่ง เนื้อเน้นๆครับผม เดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำเลย
ใบกระเดา
กระเดาครับ ไปเลย ตอนนี้ปะ
เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยว
ตอนนี้วะ เดี๋ยวบอก
โต๊ะเดี๋ยวแม่มาให้แม่ไปกินนะโต๊ะ ให้แม่ทำก้อยกล้วยกินนะ
ครับเนื้อเน้นๆสดๆครับผม4 คูณ 100ไปเลยบ่
โอ้เผ็ดพาตัวละมากเลย
กำลังจะเผ็ดแล้วบ่
เออ
ไปดูหลังบ่
อืม มึงกลับมาสืบมากับเอก
ซื้อใส่
อยู่บ้านอยู่สามเผ่าแล้ว
โอ้นี่นะ
ในเขานำบัตรนะ กันมาแถวนี้
ไอ้เรื่องบอกว่าอยู่คันนี้ซื้อเนื้อซื้ออยู่อุดร อยู่
โทรมาสั่งเลย
ลักษณะ ลักษณะมันสิสด มันก็สดเบิดแล้วแต่ว่าบ่เพิ่นเอามาให้มันสิ เนื้อมันแซ่บ
กันมาขี่โทรมาก่อนลงหนาเลยแต่ว่า
เดี๋ยวมื้อเมื่อไปซื้อไปจุ่มจอดจุ่มใหม่อยู่ ก็มักเนื้อน่ะ อยู่ลักษณะ หวาน เนี่ยกินเขาวกินกับไม่ใช่นะ ซอยเจือกับเขาวปุ่นอะไร
วันนั้นนี่ก็ไว้ก้อยก็ได้นะ
ใส่
เสลือดนะไว้ก้อยยุ่งเขาเสลือดก็ได้
ก้อยเส้นเลือด
ก็ได้
เออเขาไปกินกับนี่ก็ได้
ได้เบิด
นะครับ
เอาไว้รถนะ
มาไว้ก้อยเสลือดตัวเนาะ
นั่นน่ะไว้รถ
จะได้เรียบมันเนาะ
เอาไว้รถ
เสลือดเขาตุ้ยเนาะ
โอ้ยแซ่บเลย
นี่เขาก็ไปกินกับมันก็เนาะมันบ่ เผ็ดมันนี่ตัวนั้นแสดงว่านี่ว่าบ่เผ็ดกระเดาครับ เนาะ จะไปดูนะ
บ่เผ็ดบ่
กินกับเอาเทลงไปเลย
อันนี้ไว้กินของเราพี่เนาะ
แม่น
สะเดาเนาะ
กับเขา
นั่นเขา
ไปไหมน้อง
ฮะ
น้องไปหน่อย
เอาเร็ว
เข้าไปที่ห้องเนี่ยเสียบท้องวะ
เอามาอยู่
ฮะ
เอามาอยู่
อิหยัง เข้านะ
เนี่ย เอาเร็ว
ไฟข้างนอกบ่มีติ
มีเยอะเปิดให้
ซอยจุ๊แล้วครับผม
ไม่มาคิดไป
เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวเอานี้ นี่ไม่ใช่โปรโมทนะครับ ซอยจุ๊เนื้อเน้นๆครับผม
ไม่ใช่โปรโมทนะครับ ฟาดเอาฟาดเอา
โอ้หรือว่ากินกับก้อยเลียดได้เลยมันกินนี่มันกันนะ
ฮะ
อิ่มเขา
เอาเดี๋ยว
อิ่มเขากินไม่ได้เลย
เอาเดี๋ยวไว้ไม่เม็ด
เนื้ออิ่มไว้เนื้อ
นั่นเนาะ
นี่สินะ คุณจอด พริกกระเพราเด้อ สายบน กินหอบอีกกันเนาะ กินดิบบ่ฮะ
กิน
กิน
เอกอะ
แม่น เช็ดเช็ด
เบิ่งครับเบิ่ง เนื้อเสือครับ เนื้อเสือ
ซอยจุ๊
ไอ้ต่อ
ซอย ลองกินดูซอยจุ๊
แค่เอกไปไหนเนี่ย
สูตรเด็ด โห มันไม่ไหว
ทำไม
จะไปแต่เช้าเหมือนกันก็เลยไม่มา
อันนี้สูตรเด็ดแล้วเนี่ย
สูตรเด็ดเลยครับ เพราะคืนนี้ไม่ได้เก็บงานไง ผม
เป็นไงบ้าง
ได้ไหม
ผมตำ
เผ็ด เผ็ดเหมือนกันนะ
เอ้ย พี่นั่นหายไปไหนไม่เห็นมาเลย
ใช่ปะ
เต้อะ
เต้ โอ้ เต้
เต้เต้บ่
ไปไหนไม่ได้เพราะไม่มีเมียแล้วไง มันต้องใช้จ่ายคนเดียวแล้วไง ว่าทำงานคนเดียวไง
แต่ไม่โผล่มาเลยนะ
หยังคือว่าบ่มีเมีย
เมียไปอยู่บ้าน
บ่
เมียก็ไปอยู่บ้าน เราต้องหาเงินตังค์คนเดียว
อ้าว เมียกลับอยู่บ้านแล้วนะ
มาแล้ว
เฮ็ดงานผู้เดียวสิ
เมียท้องบ่ กลับไป
ออกแล้ว แฝด
ความแฝดไง
บ่